ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ก็มาเจอกันตอนเย็นๆ เนาะ วันนี้ก็มีธุระตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เพิ่งจะได้มานั่งทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ตอนตะวันกำลังจะลับฟ้าเนาะ แดดก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ ร้อนนิดนึงเนาะ ก็มานั่งอยู่ใต้ร่มใกล้ๆ เถียงเนาะ ก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันที่ 6 เนาะ งวดที่แล้ววันที่ 4 เนาะ งวดวันที่ 6 นะครับ 6 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่ 4 นะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เลขเด่นนะ เข้ามา 2 ตัวนะครับ เด่นมา 2 ตัวนะครับ ส่วนชุด 2 ตัว 3 ตัวที่จับให้นะครับ ก็หลุดไปนะครับ ก็ลุงตั่นเล็ง 99 เนาะ <laughs> ก็ไม่คิดว่ามันจะมา 92 92 ตัวนะครับ แต่มันก็มา 92 นะ ก็ถือว่าพลาดไปเนาะ ก็ลุ้นกันงวดต่อไปนะครับ ก็งวดนี้เนาะ งวดวันที่ 6 นี้ก็สามารถเทียบสูตรได้สองสูตรนะครับ ก็คือเหมือนกันสองตัวนะครับ แล้วก็เหมือนกันสามตัวนะครับ เยื้องสองตำแหน่งนะครับ ก็จะใช้สองสูตรนี้มาเทียบกันนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่าลักษณะของสูตรหรือรูปแบบจะเป็น
นี้นะครับ ลุงตั่นจะเอาสูตรสองสูตรนะครับ มาเทียบให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็คือจากตารางที่เห็นเนาะ จะเป็นการเอาผลลัพธ์ของทั้งสองสูตรมาวางเนาะ ทีนี้ก็เอาตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ มาเทียบนะครับ สูตรนี้นะครับก็คือ เอามาจาก เหมือนกัน3ตัวนะครับ3ตัวเนาะตัวนี้3ตัว3ตัวเยื้อง2ตำแหน่งเนาะ ส่วนฝั่งนี้ เนี่ยเหมือน กัน2ตัวเนาะ นะครับ มาดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้ผลลัพธ์ที่ลุงตั่นได้ก็คือ ได้8เนาะตัวนี้ได้8ตัวนี้ก็ได้8เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็น1ตัวนี้ก็เป็น0เนาะบวกลบ1นะครับ ตัวนี้ก็เป็น9ตัวนี้เป็น7เนาะ ตัวนี้ก็เป็น8ตัวนี้ก็เป็น7เหมือนกัน ตัวนี้เป็น1ตัวนี้จะเป็น2ตัวนี้เป็น0ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น1เนาะ1ตัวนี้ก็เป็น9นี่ก็คือ ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ในสูตรนี้เนาะ ส่วนฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ผลลัพธ์นะครับ แถวที่1ก็คือ ได้0เนาะได้0ตัวนี้ก็จะได้5ได้5เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น0นะ เหมือนกันแล้วก็ ปิดหัวปิดท้ายก็เหมือนกันนะตัวนี้ก็มาบวกลบ1เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น1เป็น9เป็น1เป็น9เนาะ ตัวนี้ก็เป็น4เป็น6เป็น4เป็น6นะครับ ทีนี้ก็มาดูตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะ เดี๋ยวลุงจะให้4ตัวนะครับ บางคนก็ เสี่ยง4ตัวก็มีเนาะ จากสถิติ3งวดเนาะ ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด ก็จะมี 92 87 91 87 แล้วก็ 10 78 นะครับ แสดงว่าตำแหน่ง 87 หรือ 78 เนี่ย นะครับมาบ่อยที่สุดนะ อันนี้ลุงตั่นให้เป็น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะอันนี้ก็คือ ตัวที่ 4 นะครับ ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดก็คือ 05 40 15 49เนาะ แล้วก็ 05เนาะ05 50ทีนี้ก็เอา กลุ่มตัวเลขนะครับ ที่ อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับดึงออกมาวางเป็น เลขเด่นแล้วก็ จับชุดนะครับก็จะใช้กลุ่มตัวเลขทั้งสองกลุ่มนี้มา วางเนาะทีนี้ก็มาดูเลขเด่น นะครับ เด่นนะครับก็จะ มี 1มี 4มี 5แล้วก็ 9เนาะ นะครับทีนี้ก็ ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดนะครับ 05นะ05มันมี2ตำแหน่งนะครับ มา2ตำแหน่งเนาะ05ต่อมา10 10 15นะ15แล้วก็40 40 49นะ นะครับแล้วก็87เนาะ87 78ตัวเดียวกันนะครับเอา87เนาะ87แล้วก็91ตัวนี้นะ91แล้วก็สุดท้ายเนาะ เหลือ92นะครับ ก็ลง92นะครับ ก็ทีนี้ก็ลุงตันก็มอง กลุ่มตัวเลขน่าจะนะ น่าจะเพิ่มอีกก็คือฝั่งนี้นะ ถ้าเป็นสูตรนี้นะครับก็ฝั่งนี้นะครับก็คือ61นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งกับตัวนี้นะ40แล้วเนาะน่าจะ41ก็น่าจะได้นะครับ ก็ให้มาเป็น41นะครับ เนาะ ทีนี้ก็ มาดู3ตัวนะครับ3ตัวนะครับก็จะมี ก็ใช้ เอาเลขกลุ่มนี้มาเนาะ ดึงมา ตัวแรกเนาะตัวนี้นะครับ0 7 8ตัวที่2ตัวนี้นะ2 8 7เนาะ ตัวที่3มาฝั่งนี้5 4 0แล้วก็5 4 9เนาะ แล้วก็ลุงให้ตัวนี้อีกนะครับ ก็คือ6 6 1เนาะ <coughs> พี่น้อง FC ก็
มองสูตรเนาะ มองสูตร มองสูตร มองผลลัพธ์นะครับ แล้วก็ตัวเลข กลุ่มตัวเลขที่ลุงดึงออกมาวางนะครับ แล้วก็เลขเด่น เลขชุดสองตัวสามตัวนะครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มตัวเลขนี้แล้วเนาะ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็จับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ
จากสูตรที่ได้รับชมไปเนาะ ก็ <coughs> เป็นการวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับสถิตินะครับ สถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะ บางทีก็เราเทียบตัวไหนได้นะครับ ก็นำมาคำนวณเป็นสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การหาผลลัพธ์นะครับ บางครั้งก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ตัวบวกหรือตัวที่ลุงดึงมาหาผลลัพธ์เนี่ย ทำไมไม่เหมือนงวดที่แล้วนะครับ คือเราดูจากสถิตินะครับ เทียบจากสถิตินะครับ สถิติมันบวกตัวไหน แล้วก็ดึงตัวนั้นมาเป็นตัวบวกเนาะ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้องนะครับเข้าใจตามนี้เนาะ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าอีกงวดหรือไม่เนาะ ก็ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง FC นะครับ ที่จะติดตามลุงตั่นโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ